สำหรับนักสะสมท่านใดฮะที่มีคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 แล้วก็คุดเฉียงปีพ.ศ. 2522 ฮะ ใครที่มีนะฮะ หากต้องการขายช่องป.ปารับซื้อ ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปป.ปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญเราได้รับกล่องพัสดุมา สองกล่องครับท่านผู้ชมฮะ ในเวลานี้ก็คือ มาจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา FC ท่านนี้เคยส่งเหรียญมาบ่อยครั้งท่านผู้ชมฮะเนาะเป็น FC ที่มาจากจังหวัดปากใต้ของเราเนาะอยู่ที่ไหนไหนเราก็คือพี่น้องกันนะโอเคเนาะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็รู้สึกว่าจะไม่มั่นใจว่า <laughs> มาจากไหนเนี่ย ท่านนี้มาจาก กรุงเทพมั้งเนี่ย
ค่ะคุณ JKO
อ๋อใช่คลองเตยเหนือนะกรุงเทพโอเคนะฮะคลองเตยคลองตันประมาณนั้นนะฮะ เราได้รับกันมา2กล่องเดี๋ยวเรามาดูฮะว่าจังหวัด ปากใต้อำเภอระโนดสงขลากับกรุงเทพมหานครเขตคลองเตยนั้นมีเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันเนาะเรามาดูซิ ทั้งสองจังหวัดจะมีเหรียญพิเศษเหรียญหายาก เหรียญเด็ดๆมาฝาก FC ผู้ติดตามช่องของป.ปาดูไหมเอามาฝากป.ปาไหมก็ ใครที่ มีเหรียญแล้วอยากขายนะอยากรู้ว่าป.ปารับซื้อเหรียญอะไรบ้างก็สามารถติดต่อเข้ามานะแอดมิน add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาหาน้องแอดมินเขานะโอเคนะมาพูดมาคุยมา ปรึกษาตกลงท่านผู้ชมฮะก็ให้สังเกตดูด้วยนะว่าขณะนี้เวลานี้นั้นวงการเหรียญบ้านเรารับซื้อเหรียญประเภทไหนแบบไหนนะฮะเนาะจะได้ไม่ผิดหวังอาจจะได้ไม่ต้อง มาสงสัยกันนานว่ารับซื้อเหรียญแบบไหนกันบ้าง โอเคท่านผู้ชมฮะนี่เจ้าแรกจบตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะเอเปกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูซิ
ขอเอเปกก่อน
มีกี่เหรียญนะโอ้โห
เอเปกสองเหรียญค่ะ
วันนี้มีเหรียญสวยมาใช่ไหมท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ10 บาท ซึ่งเป็นเหรียญ10 บาท2สีเป็นเหรียญที่ลึกท่านผู้ชมฮะ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบันวันนี้ก็คือเหรียญ10 บาทเอาง่ายๆเลยเนาะ10 บาทเอเปกฮะเนี่ย รูปร่างเป็นแบบเนี้ยเนาะเนี่ยเอาดูด้านหน้ารัชกาลที่9แล้วก็มาด้านหลังนะฮะ โอเคไหมฮะแบบนี้เนาะแล้วก็มีครุฑใช่ไหมนี่ก็อีกเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆเลยนี่นะแบบนี้นะใครที่มีฮะราคาสูงสุดตอนนี้ก็ประมาณราวๆสักเนี่ยถ้าเอาน้ำเงาจับแบบเนี้ย สวยๆอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมฮะ เหรียญละ100 กว่าบาทเลยทีเดียว150นะตอนนี้นะ
ค่ะ
โอเคนะฮะเว้นแต่น้องอามีนเขาจะตกลงเขาจะมองเห็นส่วนต่างๆที่เป็นส่วนเกินก็อาจจะราคาตกแน่นอนอย่างนั้น เราได้เอเปกมา2เหรียญใช่ไหม
2 เหรียญคุด3
ได้10 บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกมาอีกท่านผู้ชมเดี๋ยวปาปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะได้มาอีก3เหรียญเราได้ครุฑมา3เหรียญเดี๋ยวนี้นักสะสมเนี่ย หาเหรียญสวยๆหาเหรียญเด็ดๆเนี่ยมาฝากปอปาบ่อยมากปอปาฝากขอบคุณนะฮะที่เริ่มไว้ใจช่องของปอปามากขึ้นขณะปอปาไม่ค่อยได้ทำคลิปรับซื้อท่านผู้ชมฮะเนาะ ปอปาฝากขอบคุณจริงๆนะปอปาก็เป็นช่องเล็กๆก็พยายามฮะพยายามจะให้มี FC รู้จักแล้วมีอะไรบ้างนี่ก็เหรียญเด็ดหมดเลยใช่ไหม
ค่ะเป็นออมสิน
อันนี้ก็ใช่ท่านผู้ชม
ออมสินกรมศิลป์
เนี่ยนะ10 บาท10อะไรเอ่ยนะธนาคารออมสินนะธนาคารออมสินแล้วก็มี
ค่ะ กรมศิลป์ค่ะ
กรมศิลปากรเนี่ยคามือปอปาเนี่ยเป็นเหรียญเด็ดหมดเลยท่านผู้ชมนะคือ61วาระแต่วาระที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยกรมบัญชีกลางกรมศิลปากรนะประมาณเนี้ยแล้วก็ธนาคารออมสินเอเปก10
บัญชีกลาง
บาท10 บาทครุฑอะไรประมาณเนี้ยคามือปอปาเนี่ยเป็นเหรียญเด็ดทั้งหมดเลยนะ โอเคนะฮะใครมีแบบนี้ปอปารับซื้อเดี๋ยวปอปาจะทำคลิปออกไปด้วยอันนี้ของพระพี่นางเธอใช่ไหมหรือว่าพระคินีนี่ก็ใช่ท่านผู้ชมฮะดูเอานะเนี่ยนะ เนี่ย นี่ก็ใช่นะฮะราคาสูงกว่า14 บาทอย่างแน่นอนนะแบบนี้นะโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวปอปาวางไว้ก่อนนะฮะอ่ะปอปาวางไว้ก่อนตรงนี้แล้วนี่ก็เป็นเหรียญครุฑใช่ไหม อ่ะนี่ก็ใช่ท่านผู้ชมฮะ1 บาทที่ระลึกวาระที่ได้รับความนิยมมากที่สุดฮะนะ1 บาทเสด็จวัดพระนครที่ระลึกแล้วก็ใครมีเนี่ยท่านผู้ชมฮะครุฑ1 บาทปีพ.ศ. 2517นะปอปารับซื้อโอเคนะฮะอ่ะ แล้วนี่คือ
1 บาท 10
อย่างนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องนะ โอเคนี่ปีอะไรเนี่ย
มีปี4 41 42 43อย่างละเหรียญค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ อย่างเนี้ย เรารับแบบไม่อั้นเลยขอเป็นเหรียญสภาพที่ไปไปมาๆกันได้เนาะก็คือเป็นปีพ.ศ. 2541 42 แล้วก็ 34 ใช่ไหมเนี่ยใครที่มีนะฮะ10 บาทหมุนเวียนนะฮะ10 บาทหมุนเวียนที่อยู่ในระบบท่านผู้ชมฮะแต่บังเอิญได้รับความนิยมนะเพราะเป็นเหรียญหายากติดอันดับซึ่งอยู่ใน10 อันดับ 8 อันดับที่ถูกจัดไว้โอเคนะใครที่มีนะฮะเนี่ยอ่ะ ปีพ.ศ. 2531 ก็ได้ท่านผู้ชมฮะ31 อันนี้เป็น41 42 34ปอปาต้องการเป็นอย่างมากแล้วก็ยังต้องการเรื่อยๆนะฮะ3วาระนี้อ่ะ3พ.ศ. นี้รับไม่อั้นนะถ้ามีนะอ่ะทางด้านราคา มาพูดคุยกันได้นะฮะโอเคนะฮะ
ตรวจเก้าเหลี่ยม
เก้าเหลี่ยมใช่ไหมกล้องเล็กไม่มั่นใจว่ากล้องเล็กปอปาอยู่ไหนไม่ได้เตรียมพร้อมปอปา
อยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
ไม่ได้เตรียมพร้อมเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมฮะปอปาขอดูกล้องเล็กนิดนึงท่านผู้ชมฮะอาจจะออกหน้าจอแป๊บนึงนะ โอเคฮะ ครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศ 2515 เหรียญนี้ของแท้ฮะใครที่มี 30-40 เหรียญแล้วก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคานะถ้ามั่นใจป.ปลาตรวจสอบส่งมาได้โอเคเนาะเรารับซื้อครุฑ เก้าเหลี่ยม5 บาทฮะโอเคจริงนี่ก็ใช่นะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยจับกันไม่หมดไง โอเคท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกที่ป.ปลารับซื้อเช่นเดียวกันอยู่ในกลุ่มของเหรียญหายากเหรียญได้รับความนิยมนะก็ไม่เชิงยากเท่าไหร่แต่บังเอิญได้รับความนิยมอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องที่2ใช่ไหม
ค่ะ
ทันไหมเอ่ยกล่องที่2แอป ท่านผู้ชมฮะเนี่ยเป็นเหรียญติดมานะแต่ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยป.ปลาซื้อยังซื้อแบบติดมาได้แบบนี้นะฮะ หลายท่านส่งมาอันนี้ป.ปลารอกล่องใหม่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์เหรียญ10 สตางค์อะไรประมาณเนี้ยปีพศ 2500 หรือปีพศ 2594 หรือว่าเป็นรวงข้าวไง ถ้าใครมีเหรียญเด็ดๆแบบนี้ส่งมานะสามารถติดมาได้แต่ป.ปลารับแต่เหรียญใหม่นะฮะเหรียญยังไม่ผ่านการใช้งานนะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยนะนี่ไม่ใช่เหรียญขัดเหรียญล้างท่านผู้ชมเท่าที่ป.ปลาดูนะ ดูเผยๆไม่ใช่เหรียญขัดเหรียญล้าง ผลิตออกมาเยอะหลายคนหลายท่านส่งมาเนี่ยเป็นเหรียญที่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็สนิมขึ้นเต็มไงเนาะเราก็
ค่ะ
ต้องยกเลิกตรงนั้นไปก่อนอ่ะโอเคนะเจ้าแรกจบไปละคราวนี้มาดูเจ้าที่2ป.ปลาขอเทเลยนะฮะป.ปลาขอเทเหรียญเลยนะฮะอันนี้มาจาก คลองเตยใช่ไหมเจ้านี้มาจากคลองเตยโอเคฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลองเตยกันว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างเดี๋ยวยกดูเลยเนาะท่านผู้ชมฮะ อันนี้เอาตามง่ายๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะนี่เหรียญ5 บาท 5 บาทที่ระลึกฮะวาระย่อยๆผลิตออกมาเยอะอาจจะเป็นหลายคนหลายท่านบอกราชินีผมมวยนะบางช่องบางช่องบางเพจนะครับซื้อก็ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนว่าปารับซื้อเหรียญเท่าไหร่เนี่ยโอ้ท่านผู้ชมฮะ9 ล้านเหรียญเนาะ5 ล้านเหรียญ9 ล้านเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้นะต่อให้เป็นปั๊มผิดพลาดโป้2ด้านก้อย2ด้านก็ไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละแสนอันนี้ป.ปลาบอกข้อมูลไว้เนาะเราจะได้รู้ข้อมูลนะเป็นไปไม่ได้โอเคเนาะฉะนั้นป.ปลานี่รับซื้ออยู่นะฮะเหรียญอ่ะ5 บาทที่ระลึกทุกวาระเลยนะแต่ส่ง <laughs> รูปมาตรวจสอบประเมินราคาเนาะตรงนี้จบละหนึ่งรายการอันนี้เป็น 25 ปีของราชซึ่งมีขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะผลิตออกมาเป็นวาระแรกของเหรียญ10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะที่มีอยู่40 กว่าวาระนะอันนี้ได้เราได้มาอีกเหรียญหนึ่งโอเคนะฮะปัจจุบันก็ราคาไม่แพงนะเพราะว่า ความนิยมก็ลดน้อยถอยหลังลงแล้วอีกอย่างนึงก็ผลิตออกมาตั้ง2 ล้านเหรียญโอเคเนาะแต่ถ้าความนิยมมาแซงสักอย่างเนี่ยกี่ล้านเหรียญก็ไม่มีปัญหาฉะนั้นใครที่มีเก็บสะสมเนี่ยก็โอเคดีมากเลยฮะ อ่ะ อันนี้เป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกฮะนะอันนี้เป็นวาระเดียวกันใช่ไหม
ค่ะแล้วส่วนนี้เป็น5 บาทระลึก
โอเคนะฮะ โอเคท่านผู้ชมฮะเหรียญ20 บาทที่ระลึกทุกวาระเลยนะฮะทุกวาระใครที่มีเดี๋ยวเลือกแป๊บหนึ่งนะใครที่มีเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะฮะทุกวาระปอปายังรับซื้ออยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะมีมากมายหลายสิบวาระก็ตาม70 กว่าวาระเลยท่านผู้ชมแต่ทำไมช่องปอปายังรับซื้ออยู่เพราะว่าปอปานั้นแบ่งปันได้อยู่เนาะโอเคนะฮะใครที่มี20 บาทที่ระลึกสามารถติดต่อส่งได้อันนี้เป็นเหรียญ5 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ5บาทระลึก
อ๋อโอเคท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ5 บาทที่ระลึกปอปาจะทำคลิปคร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวปอปาจะทำคลิปรับซื้อให้อีกเนาะให้ดูกันจะได้ เข้าใจว่าเหรียญ5 บาทปอปารับซื้ออะไรบ้างเนี่ยนี่ก็เหรียญ5 บาทที่ระลึกอันนี้สวยมากท่านผู้ชมฮะนะวาระย่อยๆวาระต่างๆซึ่งผลิตออกมา5 ล้านเหรียญเอ่ย3 ล้านเหรียญ9 ล้านเหรียญเอ่ยโอเคนะอย่างนี้ใครมีเนี่ยของพระราชินีก็เขาเป็น5 บาทที่ระลึกอยู่ในชุดเดียวกันแหละแต่ว่าเขามีหลายขนาดท่านผู้ชมฮะสำหรับ5 บาทที่ระลึกโอเคเนาะอ่ะ
อันนี้10 บาทระลึก
วันนี้เราได้เหรียญ5 บาท10 บาท20 บาทที่ระลึกมาท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะอันนี้10 บาทที่ละ20 บาทที่ระลึกเนาะ10 บาท
10 บาทที่ระลึกค่ะ
10 บาทนี่เนาะอันนี้10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเนาะ ก็มี47 วาระใครที่มีสามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะโอเคเนาะวาระไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็สามารถติดตามช่องของปอปาแล้วก็พูดคุยกับน้องแอดมินเอาสุดท้ายอันนี้เป็น1 บาทที่ระลึกโปรยข้าวท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม นะ ประมาณสัก2 ล้านเหรียญนี่แหละจำนวนการผลิตเรายังรับกันอยู่โอเคเนาะหรือใครที่มีอันนี้เรียบร้อยไปแล้วนะ5 บาทครุฑ ผ่าหรือว่า5 บาทครุฑตรงปีพ.ศ. 2525โอเคนะฮะอันนี้ เดี๋ยวขอดูตัวด้วยถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยเดี๋ยวว่ากันทิ้งนะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ นี่คือเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2550 สีขาวท่านผู้ชมฮะใครที่มี ติดต่อมาได้เลยฮะหรือจะเป็นปีพ.ศ. 2551 ก็โอเคนะติดต่อมาได้เลยท่านผู้ชมนะเนี่ยเหรียญที่วางอยู่ตรงเนี้ยปารับซื้อเป็นทางการค่อนข้างจะทั้งหมดอันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกฮะ เหรียญ2 บาทที่ระลึกนั้นผลิตออกมาทั้งหมดสัก41 วาระ41 วาระเนี่ยยังไม่มีเหรียญเด็ดๆเลยท่านผู้ชมฮะยังไม่มีเหรียญเด็ดๆนะเป็นวาระ ต่อให้เป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเล่นหากันไม่เกิน10 บาท8 บาท6 บาท7 บาทต้นๆเท่านั้นเองเอาง่ายว่าซื้อขายไม่เกินได้อยู่ประมาณราวๆเนี่ยท่านผู้ชมนะก็เข้าใจนะหลายคนนั้นแอบเสียดายว่า ทำไมราคาถูกจังนะปะปาว่าเขายังไม่มีเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษอะไรเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวปะปาพยายามจะหาข้อมูลอะไรนำมาฝากสำหรับ2 บาทที่ลึกโอเคนะฮะอ่ะประมาณนั้น นี่คือเหรียญติดมาใช่ไหม
ค่ะปี 2500
ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญเนี่ยไหนๆก็มาทำคลิปแล้วนะเป็นเหรียญติดมานะไม่ใช่เหรียญหลักอะไรเพราะชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2500 เนี่ย ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมามากทุกชนิดราคาเลยฉะนั้นก็ คลายสงสัยว่าปอปาทำไมถึงไม่ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะนะโทษทีท่านผู้ชมฮะมีเสียงรบกวนเนาะก็เอาประมาณป่านนี้นี่คือเหรียญชุดสตางค์ใครที่มีปี 2493 ทุกชนิดราคานะ5สตางค์10สตางค์อะไรก็ นะเป็นสภาพ UNC เราให้สิทธิพิเศษที่อาจจะรับซื้อตรงๆเลยโดยไม่ต้องผ่านเหรียญ หลักๆนะฮะสำหรับใครที่มีชุดสตางค์ สภาพ UNC แต่ราคาไม่แพงท่านผู้ชมขนาดไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 2493 หรือว่า 2500 ราคาเล่นหากันไม่เกิน 5 บาท 3 บาท 6 บาท 7 บาทเท่านั้นเองสภาพ UNC ท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้เนาะจะผ่านมากี่ปีก็ ไม่ค่อยจะสำคัญท่านผู้ชมฮะขึ้นอยู่ว่าเหรียญนั้นได้รับความนิยมหรือเปล่า มีเยอะแยะมากมายเลย
อันนี้ติดมา
อย่างนี้ไม่เป็นไรมั้งอย่างเงี้ย
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแจ้งลูกค้าเองว่ามันได้
นะ อ่ะก็จบตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะ
ค่ะอันนี้เป็นย่อย
โอเคเนาะอ่ะ อันนี้คือ
ๆย่อยๆ
วาระย่อยๆนะอ่ะเป็นเหรียญวาระย่อยๆนะอนาคตเดี๋ยวเขาก็อาจจะ มีราคาที่สูงขึ้นอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะ ใครที่มีนะสำหรับเหรียญ10 บาท2สีที่นึกว่าจะเป็นวาระย่อยๆหรือว่าวาระสำคัญนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้เนาะอ่ะประมาณนี้คลิปนี้ปอปามาเปิดกล่องรับเหรียญฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ เจ้าแรกนะ
เจ้าสอง
นี่เจ้าที่2สลับสับเปลี่ยนกันไปเนี่ยเนาะใครที่มีแบบนี้นะฮะ สังเกตดูปอปาไม่ค่อยจะเน้นและปอปามั่นใจว่า คนที่ซื้อเหรียญขายเหรียญเนี่ยเมื่อดูคลิปแล้วเนี่ยก็จะใส่ใจแล้วก็ไปจดไปจำ จะรู้ว่าช่องปอปารับซื้อเหรียญอะไรคลิปที่ปอปาเปิดกล่องเนี่ยคือเป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์แบบชัดเจนเลยนะเพราะปอปานั้นไม่ค่อยมีเวลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้คลิปหนึ่งทำไหมทำท่านผู้ชมมาแต่เวลาปอปาไม่มีไม่ใช่รับซื้ออย่างนี้คลิปหนึ่งฉะนั้นการได้เปรียบในการอยากหาเหรียญขายหรือว่าเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าไมค์หลังไมค์นะฮะ
ให้ดูคลิปเปิดกล่อง
ให้สังเกตดูคลิปเปิดกล่องท่านจะได้เปรียบมากลองไปพิจารณาว่าคลิปเนี้ยปอปาเปิด2กล่องมีเหรียญที่ท่านขายได้กี่เหรียญให้ดูตรงนี้ได้เลยฮะนะปอปาแนะนำเลยนะฮะว่างเมื่อไหร่ปอปาจะไปทำคลิปผมประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะพศนี้นะเดี๋ยวปอปาทำให้ไม่ต้องห่วงนะฮะแต่ให้ดูตรงนี้นะจะได้ไม่เสียเวลาขายเหรียญให้ช่องของปอปาเนาะ ปอปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญวันนี้ก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายขอบคุณทุกคนทุกท่านคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ